สวัสดีครับ ชาว Asia Booking Live Thailand ทุกคนนะครับผมวันนี้บุ๊กนะครับก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับผมช่วงนี้แน่นอนครับผมศึกยูโรนะฮะก็กำลังเข้มข้นนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของ รอบสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับ ก็คือนัดสุดท้ายของรอบแรกนั่นเองนะก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าทีมที่เข้ารอบมีใครกันบ้างนะครับผมแล้วก็ซึ่งแน่นอนที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเข้ารอบก็จริงแต่โดนหนักค่อนข้างเยอะเลยนะก็คืออังกฤษนั่นเองครับ ล่าสุดครับ นะครับแฟนๆของทีมชาติอังกฤษนะครับเขาได้ออกมา เรียกว่าแทบถล่มโซเชียลนะครับ คือค่อนข้างที่จะกดดันนะครับ ให้แกเรธ เซาธ์เกตเนี่ย จัดส่งนะครับไมนูลงตัวจริงได้แล้วนะครับ หลังจากที่ไมนูมีโอกาสได้ลงไปในช่วงครึ่งหลังนะครับ ในนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าดูมีสีสันมากกว่าตอนที่ดิแคนไลท์นะครับ เล่นกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะฮะก็แน่นอนครับทีมที่มีนักเตะครบเครื่องครบครันขนาดนี้เนาะนะครับ แล้วก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานขนาดนี้เนี่ยผมก็แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องโดนบ่นโดนวิจารณ์กันบ้างนะครับ แล้วก็ฟุตบอลของเกเรต เซาธ์เกตเนี่ยแน่นอนครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นบอลเขาเรียกหวังผลนะครับ ไม่ค่อย กล้าเท่าไหร่ไม่เล่นเล่นเกมรุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ขัดใจแฟนๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่าลืมครับนักเตะอังกฤษแต่ละคนเนี่ยเรียกว่า เครื่องจักรการทำลายล้างชั้นดีเลย <laughs> นะครับผมเท่าที่มีอยู่ในทีมนะแล้วพอมาเล่นเล่นเล่นบอลสไตล์แบบว่าเน้นเน้นผลเนี่ยมันก็ทำให้ แฟนๆนะครับของทีมชาติอังกฤษก็ค่อนข้างจะผิดหวังไปตามๆกันนะครับผมก็ต้องดูต่อไปครับว่าหลังจากนัดนี้แล้วเนี่ยเซาธ์เกตจะจัดการกับทีมอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสแล้วนะ ที่จะให้ แก้ตัวนะครับ มันไม่เหมือนรอบแรกนะครับ ที่ยังเล่นเพื่อเก็บแต้มนะครับ เข้ารอบ แต่ว่าต่อไปมันจะเป็น final เรื่อยๆแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูต่อไปครับว่าอังกฤษชุดนี้จะไปได้แค่ไหนนะครับโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับ อีกหนึ่งบุคคลนะครับที่พูดถึงทีมชาติอังกฤษนะครับ นั่นคือรอยคีนนั่นเองนะครับรอยคีนครับได้ออกมาบอกนะครับ ว่าตัวเขาเองเนี่ย สนับสนุนนะครับที่จะให้โคลพาลเมอร์นะครับลงมาเล่นนะครับ เป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่า นัดแรกเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ยนะครับที่โคลพาลเมอร์มีโอกาสได้ลงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ สร้างสีสันได้มากกว่านะครับ11ตัวจริงของ อังกฤษชุดแรกนะครับ ผมก็ แน่นอนครับด้วยสถิติอะไรต่างๆนะโคลพาลเมอร์นี่แทบ เรียกว่าเป็น นักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดเลยด้วยซ้ำนะแต่การถูกแกเรธ เซาธ์เกตเนี่ยจับนั่งสำรองนะครับ แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ลงด้วยซ้ำนะครับทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆนะครับพอๆกับตอนแมตช์ไมนูนะแต่ผมรู้สึกว่าพาเมอร์นี่น่ารุนแรงกว่านะครับเพราะว่าส่วนตัวเองผมรู้สึกว่าพาเมอร์แทบไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะครับด้วยฟอร์มการเล่นขนาดนี้นะครับ คือถ้ายังยึดติดอยู่นะครับ กับหรือแบบ ไม่กล้าอย่างน้อยเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องกล้าให้โอกาสพาเมอร์ลงมากกว่านี้นะครับถ้าไม่กล้าให้11ตัวจริงก็ต้องกล้าให้ลงเร็วกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในกรณีที่อังกฤษเล่นไม่ได้ดีนะครับแบบตามรูปเกมที่เราเห็นกันอยู่นะครับ มันก็ควรจะมีตัวที่สร้างสีสันลงไปปรับเกมเนี่ยได้รวดเร็วกว่านี้นะครับก็คือพาเมอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะที่ คุณจะ ไม่น่าจะปล่อยเขานิ่งไว้อยู่ตั้ง2นัดนะฮะนะครับผมก็รอยคีนนะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับอีกหนึ่งคนนะครับในเรื่องของกรณีของโคพาเมอร์นั่นเองนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะสำหรับยูโรครั้งนี้นะครับก็คือกรณีของทีมชาติเดนมาร์กนะครับและสโลเวเนียนะครับที่ ต้องจัดอันดับนะครับว่าใครจะเป็นที่2หรือ3กันแน่นะครับเพราะแต้มเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับผมก็เรียกว่าต้องตัดสินกันโดยคะแนนแฟร์เพลย์เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าด้วย นะครับคะแนนนะครับคะแนนนะครับก็แต้มเท่ากัน ประตูได้เสีย แต้มก็ยังเท่ากันนะครับทีนี้ตัดสินยังไงนะครับก็ใครยิงมากยิงน้อย ผลประตูทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะครับมันต้องลากไปถึงนะคะแนนแฟร์เพลย์นะครับซึ่งกรณีของ เดนมาร์กสโลเวเนียเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังได้ใบเหลืองเท่ากันด้วยซ้ำนะครับ ในการเตะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสโลวีเนียนะครับในนัดแรกนะครับมีนะฮะสตาฟของทีมโดนใบเหลืองไปหนึ่งคนนะครับสตาฟของทีมโดนใบเหลืองไปหนึ่งคนนะครับของสโลวีเนียทำให้เดนมาร์กนะครับกลายเป็นอันดับ2นะครับและสโลวีเนียเนี่ยตกเป็นอันดับ3โอ้คิดดูแล้วกันนะคุณครับ โอ้โหคือถ้าผมเป็นทีมชาติสโลวีเนียผมโคตรเซ็งเลยนะคือ ไอ้สตาฟโค้ชคนนั้นน่าโดนตบมาก <laughs> ใครจะไปคิดกันว่ามันจะลากมาถึงขนาดนี้ได้นะก็นี่ครับทำให้รู้สึกว่ามันสูสีเหลือเกินนะครับสำหรับยูโรครั้งผมบอกเลยว่ายูโรครั้งนี้เนี่ย ทีมใหญ่ไม่ได้หมายความว่าที่จะ เอาชนะทีมรองลงมาได้ง่าย ๆ อย่างที่เคยเห็นนะครับ ในรอบก่อนๆแล้วนะครับ เพราะว่ายูโรครั้งนี้เราเห็นหลาย ๆ ทีมพลิกล็อกนะครับ กว่าจะเอาชนะได้นี่เรียกว่าหืดจับนะครับ ก็มาตรฐานของฟุตบอลนะครับของต่างชาติ ของต่างประเทศแล้วกันที่ไม่ใช่ลีกหลักๆนะครับ อย่างเช่นสเปนอังกฤษอิตาลีเนี่ยตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมานะนักเตะต่างชาติลงมาเล่นอยู่ในลีกใหญ่ๆมากขึ้นนะครับทำให้นักเตะ ในชาติของเขาเนี่ยหรือทีมชาติของเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกัน พอตัวเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับกรณีนี้นะอันนี้ก็ต้องยินดีกับแฟนๆเดนมาร์กด้วยนะครับ แล้วก็ ที่แฟนๆของสโลวีเนียนะครับก็คงต้อง จ่อยเศร้าๆกันตามไปนะครับ ผมเพราะว่าเชื่อเหลือเกินครับไม่มีใครคาดถึงนะครับในกรณีนี้นะครับผมโอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะขอโยกมาทางการซื้อขายนักเตะกันบ้างดีกว่านะครับ ล่าสุดมีข่าวน่าสนใจนะมิเกลอาร์เตต้านะฮะสนใจนะครับเลมิโลนะครับของปีเป็นมิดฟิลด์นะครับของเรอัลโซซิดาดนั่นเองนะครับผมอายุก็วัย 27 ปีนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ต่อสัญญาแล้วนะกับโซซิดาดนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็มีหลาย ๆ ทีมสนใจจ้องอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะคว้าตัวเข้าไปนะครับผมรู้สึกว่ามีถึงบาร์เซโลนาด้วยซ้ำนะฮะที่ต้องการตัวเขาครับแต่ล่าสุดครับอาร์เตต้านะครับออกมานะครับ แสดงเจตจำนงนะครับว่าต้องการตัวเรมิโลนะครับกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกครั้งนะครับทำไมต้องอีกครั้งนะเพราะว่าเรมิโลเนี่ยเคยถูกยืมตัวมาเล่นกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับ หนึ่งฤดูกาลนะครับผมทีนี้เนี่ย การย้ายกลับไปของเขาเนี่ยก็เรียกว่า มีฝีเท้าที่ยังดีอยู่แหละครับลีกสโมสรใหญ่ๆยังต้องการตัวเขานะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่าสำหรับอาร์เตต้าเนี่ยจะคว้าตัวเรมิโลมาได้หรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจเพราะว่า ผมเชื่อว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยยังอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าคว้านักเตะระดับ top top ได้สบายแล้วนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลปัจจุบันเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการันตีได้เลยนะสำหรับอาร์เซนอลณตอนนี้นะครับผมเรมิโลมาก็จะเป็นอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับของอาร์เซนอลที่ทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับก็แฟนๆอาร์เซนอลรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับในกรณีของเรมิโลนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Booking Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อน